สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เปิดคลิปกับเจ้า S700 รถจ่าเอครับคันนี้ อุบลดั้มซิ่งนั่นเอง ไปโดนอะไรมานั้น สเกิร์ต พังนะ จอดแอ่งแม่งครับ รอขึ้นหาง คันนี้ไม่มีชุดเลดนะ แต่มีล้อมีเนียมให้ ถังมีเนียม นี่เป็นเกียร์ smooth นะครับ หรือว่าเกียร์ออโต้แหละนะครับ เมื่อไหร่จะได้ขึ้นหางเนาะแบตไม่กลัวหายเพราะว่าดู แต่อันนี้ถังเยอะ ก็รถเสียตินนะฝั่งนี้ ถังน้ำมันมีให้ทั้งสองใบ นี่ มีลูก นี่อีกตรงนี้ ไม่รู้ต้องย่นช่วงหรือเปล่านะ หรือว่าเอาช่วงนี้ ยาวไหม ถุงลม สองเพลา ต้องย่นหรือเปล่า หรือว่าเอาขนาดนี้เลย มียางอะไรให้ด้วย ตอนนี้ผมอยู่ข้างอู่ชายน้อยครับ
นี่ครับเสีย
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่
มาค่ำมืดเลย
ฮะ
มาในค่ำมืดเลย
ก็ผมมาจากนู้น มาจากบุรีรัมย์ เป็นไง ธุรกิจ
ทำไม่ทันครับตอนนี้
ทำไม่ทันเลย โอ้ ทำเสร็จยังไงรถเกี่ยวฟางอะ
ยังเลยเจ้าของเงินไม่พร้อม
อ้าว เงินไม่พร้อมเราก็ออกให้ก่อนตัว
โอ้ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว เหนื่อย
มันยังไงถ้ามันเยอะนักมันก็ไม่ไหวอะ
มีอะไรให้รีวิวไหมข้างใน
ลองเข้าไปดู
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเข้าไป
ครับครับ
เป็นอู่ต่อรถเกี่ยวนะครับ ไม่ธรรมดาอู่นี้ น้องชายชายใหญ่ ถังน้ำมันมีให้ตั้ง2ใบ ขายทิ้งไปเลยใบหนึ่งใส่ถังเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าไม่ใช่รถล่อง นี่น่าจะเก็บถังนี้ไว้ ขายตัวนี้ นี่มันมาอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าเขามาเปลี่ยนอยู่นี่ โอ้มันมาอย่างนี้เลยนะนี่ เพราะว่าถ้ามาเปลี่ยนอยู่นี่ ตัวนี้มันก็ต้องย้ำใหม่ใช่ไหมอันนี้มัน ใช่ไหม มันมาจากนอกแบบนี้เลยใช่ไหม แหนบ ได้บันไดอันนี้ เอานี่ เอาคลิปนี้ผมจะ มาบอกว่า ผมซื้อแล้วนะครับคันนี้ ซื้อต่อจากเสียตินนะครับ ซื้อต่อจากเสียตินเรียบร้อยนะ แต่สัญญาก็ไม่ได้เขียนอะไรหรอกนี่ ซื้อแบบปากต่อปาก <laughs> ก็ได้กันชนเลดอยู่เด้นะครับแก้มเลด ตัวนี้เดี๋ยวไปหา ซื้อมาใส่น่าจะมีขายอยู่ ชุดนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ผมซื้อเพราะว่าเสียตินเขา ขายไป ซื้อมาร์คซิกนะครับ ก็เลยเอาไหนๆจะเอา แล้วก็เอาซื้อไป ตอนแรกว่าจะ ซื้อชายใหญ่แหละ คันที่ ให้ดูนะครับ แต่เสียตินเขาต้องการเงินไปซื้อแมคโครก็เลยอ่ะโอเค จัดไป เสียตินก็ตั้งชื่อว่าอะไรน้องปีใหม่อะใช่ไหมน้องปีใหม่ใช่ไหม สดอยู่คันนี้ เนี่ยอันเนี้ยคือ ย้ำใหม่นะครับนี่ ของเสียตินนี่ ย้ำใหม่นะครับ เห็นไหม ของอุบลนำซิ่งน่าจะมาอย่างนั้นเลย อันนี้ย้ำใหม่นะครับ ใส่ ชุดแหนบให้ตรงนี้ใหม่ ปกติจะเป็นถุงลมใช่ไหม คันนี้ก็สีนี่จะออกสีอะไร สีแดงหรือเปล่า ถังลมมีอยู่ข้างในนะ ถังน้ำมันก็2ใบเหมือนกันนะ ข้างหลังก็จะเป็นถุงลม สองเพลาเหมือนอุบลน้ำซิ่งเลยครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 7 สปีด เอ้ย 7 เกียร์ ไม่รวมถอยนะครับ ก็จะทำเทรลเลอร์ไว้ขึ้นรถเกี่ยวได้อะไรประมาณนี้แหละนะ เอาไปจัด VIP ซะบ่ เจก็ยังอยู่นะ ตัวนี้เป็นหัวสูงนะครับ ได้7เกียร์มาขับแม่แจ๋วเลยครับ เกียร์ธรรมดา รอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง สีอะไรเนาะ ทำสีอะไรดีเนาะนี่ คอมเมนต์มาหน่อยครับ สีอะไร สีเดิมไหม สีดำไหม สีดำก็ดุดีนะ มืดหน่อยนะพี่น้อง แต่ไฟฝั่งนี้นี่ ดูอะ สวยกว่าฝั่งนู้นอีก นี่ <laughs> มันใช่ไฟข้างเดียว ไอ้มาคู่กันไหม ทำไมทางนี้มันหมองกว่า เนี่ย ฝั่งนี้หมองกว่าฝั่งนู้นเยอะเลย โอเคครับพี่น้อง รอติดตามตอนต่อไปครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีคลิปนี้